U นะครับ ตัวนี้ก็ ทำรูปตัว U เหมือนกันนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ สำหรับคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝาก ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่ง ขอบคุณครับ